ก็ไม่รู้เพื่อนๆ มันเงาอะไรก็ไม่รู้ มุชิบะเคเบิลทีวีนะเรายังอยู่กับรายการเคเบิลทีวีมุชิบะนะ แต่ดูเหมือนจะเจอแบบ เน็ตไอดอลตีการ์ด คือเจอหน้าใครก็ตีการ์ดหมดอะเกมเนี้ยบอกเลย โอ้ยเสียงอะไร แล้วเมื่อกี้เงาเงาอะเงาอะไรอะเห็นไหม อ๋อ อันนี้คือเงา มันคืออะไรโปจิ เป็นหมาเหรอ
いかにも復讐の犬、墓地よ。
โอ้มันเป็นโปจินะ โปจิทำไมหน้าตาอย่างนี้ล่ะ โอ้โห ได้สัมผัสได้ถึง energy แปลกๆ <laughs> เอ๊ะเราก็นึกว่าอะไรทำไมมันเป็นหมา แล้วก็แบบหมาแบบหัวเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ตัวแบบตัวใหญ่ เป็นหมาบูลลี่ก็ว่าไปอย่าง อันนี้หมาแบบหมาแบบเขาเรียกอะไรหมาชิสุอะไรเงี้ย มันไม่ได้นะเพื่อนๆมันไม่ได้ เดี๋ยวพี่เข้มจะตีให้มันตัวฟีบคอยดู
では、ぼちぼち始めよう。
มา เป็นหมาผิดกฎหมายอย่างเงี้ยต้องตีให้ตัวฟีบ ชาโคที่พี่เข้มเลี้ยงไว้มันก็ร้องร้องอยู่ เนี่ยมันชื่อโปจิเห็นไหม ใครชนะได้กินช็อกโกแลตเอาไหม นี่ โอ้ไม่มีการลงได้เลยเหรอ อย่าบอกนะพี่เข้มต้องเสียตังค์ซื้อช็อกโกแลตมาเลี้ยงมัน สุนัขดุ นั่นไงโผล่มาถึงก็สองพันสี่ร้อยเฮ้ยมันเฮ้ยเด็กนี่เท่ อนูบิสเหรอ โดราอินุ ชาเคนไลเท ไรอินุ คือ การ์ดดีๆเราไม่มีเลยอ่ะเรามีการ์ดแค่นี้ ว่าเด็กหมาทั้งเด็กเลยเหรอนี่ก็หมา ไม่มีอะไร ลงได้ในสองใบนี้ก็ลงไม่ได้ต้องสังเวยสองใบ มันใช้การ์ด ทำอะไรได้น่ะ ไม่เข้าใจเลย โอ้ไม่ได้แล้วพี่เข้มจะตายแล้วไปเลย สองพันห้าร้อย เนี่ย นี่เราเสีย life point ไปเยอะมากอะเพื่อนๆ แต่พี่เข้มจะยังใช้การ์ดอะไรมากไม่ได้ พี่เข้มขอจัดการตัวข้างๆมันไปก่อน เพื่อความชัวร์ แต่ตัวมันพี่เข้มไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรโหดๆไหมมันน่ากลัวเหมือนกันนะ เห็นไหมมันลงการ์ด โอ้ย สองพันห้าร้อยนั่นน่ะ โอ้ยแล้วมันอัญเชิญอะไร สองพันสี่ร้อย ออกมาน่ะ เอา สองพันห้าร้อย ไปก่อน น่ะ เห็นไหม ไม่ได้การแล้วแบบเนี้ย แล้วมัน แล้วมันไม่ให้พี่เข้มลงอะไรได้เลยอ่ะ แล้วงี้จะลงอะไรอ่ะ มันมีแต่ต้องขุดการ์ดขึ้นมาสามใบ แต่ถ้าขุดการ์ดสามใบเราใช้กับดักไม่ได้แล้วนะ พี่เข้มตีตัวข้างๆอะไรแบบนี้ไปก่อนดีกว่า อันตรายมากอ่ะ อีหมานี่โหดมากอ่ะ มัน มันโหดหรือเราจั่วเน่า เอา เอาดีๆ อันนี้ก็หมาหรือเปล่าเนี่ย หมาทั้งเด็กเลยเนี่ย รู้สึกว่ามันจัดเด็กมาดีว่ะ แม้ว่าหน้าตามันจะประหลาดไปหน่อยก็เถอะ เฮ้ยมันเอาการ์ดจากสุสานกลับกอง เฮ้ยมันลด มันลด แอทแทก เรา อะไรอีกอะ เฮ้ยมันผลักการ์ดกลับ เฮ้ย เฮ้ย ไปชนะ เดี๋ยวซื้อช็อกโกแลตให้กิน เดี๋ยวติดป้ายไว้ได้โปรดระวังหมาดุ สุนัขตัวนี้ยังไม่ได้ฉีดพิษสุนัขบ้า ไม่ได้นะแบบเนี้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เลย มาเจอกับหมาอย่าปากดี ไม่ได้นะหมาตัวนี้ สคริปต์ได้ไหมอ่ะ พี่เข้มจะ จะสู้แล้ว เอากด Y กด Y ไป เมื่อกี้เรา เราแพ้มันไปแล้ว เราอ่านเนื้อเรื่องไปแล้ว เราไม่ต้องอ่านใหม่แล้ว มาสู้กัน ไปเลย ไม่ได้เมื่อกี้มือเน่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นยูกิจะมีอาการมือเน่า ถ้าจะให้ดีการ์ดของเราต้องเข้าได้ทุกมุมใช่ไหม เด็กของเราที่เราจัด มันจะโหดไม่โหดมันต้องเข้าได้ทุกมุม เฮ้ยเราแพ้อีกแล้ว มันให้เราเริ่มก่อนเหรอ โอเคเราได้การ์ดคราวนี้มือไม่เน่านี่เห็นไหมนี่ อ๋อเนี่ยเออเป็นไงเป็นไงอ๋อเนี่ยเออ เรามีพลังโจมตี สองพันห้าร้อย นะ ถูกไหม โอ้ยนั่นมัน นั่นมันการ์ด ไอพื้นพื้นที่อโพคาลิปนี่ น่ากลัวมาก เอาไหลอย่างเงี้ยต้องลงการ์ดแล้วก็ลงการ์ดเวทมนต์ด้วย เราจะค่อยๆตีมันนะ พ่วงเอาให้นี่ สองพันห้าร้อย เห็นไหมถ้ามือไม่เน่าวันเด็กเราโหด บอกแล้ว พี่เข้มจัดเด็กมาดี ถ้ามือไม่เน่าเด็กเราโหด อ๋อนั่นอ๋อ สองพันห้าร้อย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ๋อนี่ สองพัน เอาโยนเหรียญ โอ้ย เอ้ยมันโยนเหรียญแล้วมันลด life point เราพันหนึ่งเลยเหรอ โอ้โหอัญเชิญ สองพันเจ็ดร้อย มาอีก อุ้ยสองใบเลยเหรอ สองพันเจ็ดร้อย อีก ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ ใช้มากระลอง ไปเลย เอาเนี่ย สองพันแปดร้อย ก่อนเอาเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ด้วย เออได้สามใบเลย อย่านะอย่านะ อืม มากระลองเรามาอีกแล้วเพื่อนๆเฮ้ยแต่ฟิลมันโล่งแล้ว ฟิลมันโล่งแล้วตีเข้าไป พ่วงเขาให้นี่ เห็นไหมบอกแล้ว ชนะไม่ยากเท่าไหร่ถ้าถ้ามือไม่เน่าอะ เด็กนี่จัดมาดี นะ แต่ภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่รู้ยิบยับไปหมด
見事だ。ぐぬぬぬぬ。
สรุปแล้วเรา ชนะแล้วเห็นไหม เนี่ยระวังพิษสุนัขบ้า โอ้ยต่อไปยังเจอเด็ก เด็กดัก ยังไม่จบกับสถานีวิทยุ มุชิบะเคเบิลทีวี เดี๋ยวไว้มาต่อ part หน้า